ยวนหรือเปล่า
ไหน สวัสดีครับ น่ารักแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าคันละกว่าหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ไทดำนะคะ เชิญนั่งเลยนะคะ ห้องน้ำอยู่หลังยุ้งข้าวนะคะ
เชิญเลยค่ะข้างในเลยนะคะห้องน้ำอยู่หลังค่ะ
คันละกว่า อายิ้มด้วยยิ้มด้วยที่ถ่ายรูปได้หน่อย
เชิญเลยนะคะที่ได้ถึงอาคารหลังนี้ได้เลยค่ะ เชิญหาที่นั่งตามใจชอบเลย บอกได้เลยนะคะ ค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ที่หลังยุ้งข้าวนะคะ
นี่ละบู
พร้อมหรือยังคะ ชาวไทยดำจะทำความ การแสดงโครงการของเรานะคะก็พิธีการ สมัยก่อนนะคะเราไม่มี โรงพยาบาล ไม่มี เราก็เลยใช้ หมอ ของเราตามหมู่บ้านนะคะ มีทั้งหมอยานะคะแล้วก็หมอมดนะคะที่ทำการรักษา คนที่เจ็บป่วยในหมู่บ้านนะคะพอที่มีนาเราก็จะ ขอบคุณนะคะหมอมดนะคะหมอมดของเรานะคะด้วยการแชร์ปลา พิธีกรรมจริงๆก็จะทำอยู่ สามวัน
จังหวะยังไม่ได้
เครื่องดนตรีเราก็จะมีง่ายๆมีสองอย่างนะคะก็คือบั้งบุยนะคะเป็นกระบอกไม้ไผ่นะคะ
เอาผ้าปั๊มคอไว้ลูกเออปั๊มนะ เอาคนเดียวคนเดียวนั่นแหละ ดูพี่ข้างหน้าด้วยเออ หันหน้ามาเคารพ
น้องเยาวชนของเรานะคะก็จะ ได้รับแขกนะคะรับแขกทุกวันหยุดนะคะวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงปิดเทอม นักขัตฤกษ์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เราจะให้รับแขกยายนะคะ ถูกว่ากันอีกรอบนึงนะคะเพราะว่า เด็กของเราจะได้สืบสานวัฒนธรรมด้วย นักแสดงมีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะ ถึงคุณยายนะคะประมาณ สิบกว่าปีนะคะ
น่ารักลูกสาวน่ารักจ้ะ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย อ่าวันนี้มีการฝึกฝนแล้ว ตรงนั้นยังไม่เป็น เด็กฝึกเด็กฝึก ฝึก
จังหวะของเรานะคะก็จะแข็งๆนะคะ อาจารย์สามารถจะเต้นไปด้วยได้เลยนะคะ ลองไปดูค่ะลองดู
ไม่คืบหน้าเลย ไม่คืบหน้าเลยวัน เออชกมวย เออชกมวย ไปเร็วไปเร็วไปบัวไปบัวกับเมย์เร็วไปบัวกับเมย์นี่ไงเจ้าชายเจ้าหญิงเร็ว ไปบัวกับเมย์เร็ว ไปบัวกับเมย์นี่ไง นี่ไง สาวไลออนแอร์เนี่ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปจับคู่จับคู่ เออเมย์กับใบบัว นี่เป็นไงแล้วเออ เออ เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเมเม เมเมเก่งมาก <laughs>
รับลงแล้ว
นะ เออ เขายิ้มด้วยความสุขได้เลยเด็กเขายิ้มด้วยความภูมิใจในชาติพันธุ์ ยิ้มด้วยความภูมิใจในชาติพันธุ์เขาแล้วแบบ บ๊ายบาย
เพื่อนเหงื่อแตกเลยนะ
เออ เดี๋ยวมาที่เขาใส่เป็นลายแตงโม เป็นลายแตงโม เออเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ความสามารถ
มีรำนะคะ
แล้วมีอีกสองเพลง
เพลงนะคะ ออกมารำทั้งด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ
เออต้องไปรำใช่ไหมครับ
ค่ะ เราร่วมกันเลยค่ะ
อันนี้คือเพลงแรกเหรอครับ
อันนี้แซปางค่ะ
แซปาง
ชมการแสดงของแซ